สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาดูแลสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้แล้วล่ะค่ะ ปัญหาสุขภาพเบื้องต้นที่พบส่วนใหญ่ก็คืออาการปวดเมื่อย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะมีสาเหตุจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต หรือทำงานที่ต้องอยู่ในอิริยาบถเดิมๆอย่างต่อเนื่องและยาวนาน อย่างการยืนหรือนั่งทำงานอยู่ในท่าเดียวนานๆ ขนาดหนุ่มๆสาวๆอย่างเราๆ ก็ยังไม่วายจะปวดแข้งปวดขาเลยนะคะแล้วลองคิดดูสิคะว่าแขกรับเชิญซึ่งเป็นแม่ค้าขนมหวานวัย หกสิบเจ็ด ปี ที่ต้องลุกลุกนั่งนั่งขายขนมตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกๆวัน เธอจะถูกอาการปวดขารุมเร้าสุขภาพมากขนาดไหน วันนี้เธอจะมาแบ่งปันประสบการณ์สุขภาพ พร้อมเผยตัวช่วยสำคัญในการรับมือกับอาการปวดขาที่เป็นเรื้อรังมานานหลายปี ไปติดตามเรื่องราวของเธอกับคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะมาวิภา
สวัสดีค่ะ
วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งเดินทางมาพบอาม่าที่ตลาดอจิระเนาะ
เออเรื่อง จ้ะ
ซึ่งอาม่าเขาบอกว่ามีฝีมือในการทำข้าวเหนียวสังขยาที่อร่อยมากๆเลย
จ้ะ
นะคะ ขายเนี่ยบ่ายๆก็หมดละ วันหนึ่งขายตั้งกี่โล
จ้ะ สิบ กว่าโล
สิบกว่าโลนะคะ อยู่ในตลาดนี้ด้วยนะคะ
อยู่หน้าตลาดเนี่ย
อยู่หน้าตลาดนี้เลยนะคะแถวๆนี้นี่รู้จักกันนะคะอาม่าก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพอะไรจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ มีแต่ขาไม่มีแรง
ค่ะ
ขาไม่มีแรงเมื่อย
ขาไม่ มันเมื่อย
ไม่อยาก เดิน กินยาแล้วรู้สึกขยันเดินหน่อย
อ๋อเหรอคะ แต่น้ำเห็ดไม่ใช่ยาเนาะนะคะทานน้ำเห็ดแล้วก็รู้สึกว่า
จ้ะ จ้ะ รู้สึกขาเบาดี
มีแรง นี่ถ้าปกติแล้วสมมตินะอ่ะเราขายอยู่ตรงนี้นะคะ
จ้ะ
จะเดินไปแผงใกล้ๆ เดินสักสองรอบ ก่อนหน้านี้สองรอบเหนื่อยยัง
เหนื่อย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเหนื่อย
สองรอบเมื่อก่อนเหนื่อยแล้วแต่เดี๋ยวนี้ให้สี่รอบเลยเนาะ <laughs> ตอนนี้อาม่าอายุกี่เท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดปี
จ้ะ
นะคะ แต่ว่ามีคนชมไหมว่าเอ้ยทำไมผิวใสขนาดนี้
มีอยู่ เจ๊มาปังแกถามด้วย
เหรอคะ
จ้ะ
เจ๊ก็ถามว่าอะไร
แล้วทำไมพักนี้ผิวใสล่ะอย่างงี้
โอ้เนาะแล้วอาม่าบอกว่าไงคะ
ก็เฉยๆ อะไรบอก
เฉยๆสวยเอง สวยเป็นเรื่องธรรมชาติ <laughs> เนาะเนาะ
จ้ะ
ก็คนมันสุขภาพดีนะคะพอข้างในมันดีปุ๊บเนี่ยโหข้างนอกมันเปล่งปลั่งใหญ่เลย
จ้ะ
มันแข่งกันสวยเลยเท่านี้นะคะอ๋อผิวพรรณดูดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคราวนี้ขยันเดินเลยนะคะแล้วคราวนี้ขยันขายของด้วยหรือเปล่า
จ้ะ จ้ะ ขยันอยู่
ขยันด้วยเนาะ
<chuckles>
มาอาม่าบอกว่าลูกค้าก็เข้ามาไม่ขาดสายอยู่แล้วนะคะ
จ้ะก็ขายด้วย
ไม่อยากจะขายหรอกแต่ลูกค้าเข้าทำไงได้ก็ต้องจำเป็นขาย
ขายขาย
เนาะ บ่ายโมงหมดแล้วนะคะถ้าเกิดใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสฝีมืออาม่าต้องรีบมา
จ้ะ
ไม่งั้นหมดแน่นอนนะคะ
จ้ะ
และยิ่งถ้าหากว่าอาม่าแข็งแรงด้วยนะคะ ขายหมดปุ๊บอาม่าเดินเที่ยวเลย <laughs> วันนี้ค่ะฟ้ารุ่นรุ่งมีตัวช่วยที่จะทำให้อาม่านะ
เข้าตรงนี้
ขยันเดินยิ่งขึ้นนะคะ สุขภาพร่างกายดียิ่งขึ้นที่สำคัญนะคะ
จ้ะ
ผิวพรรณนะจะมีคนทักยิ่งกว่านี้อีกนะคะกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
จ้ะ
เป็นของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับอาม่าด้วยนะคะ
จ้ะ จ้ะขอบคุณมากจ้ะ
ขอบคุณอาม่ามากๆเลยนะคะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้นไปนะ
จ้ะ
ยังมีคนสูงวัยในสังคมนี้อีกมากมายเลยนะคะ ที่ไม่สามารถจะหยุดพักจากการทำงานหนักเพื่อหารายได้ช่วยจุนเจือครอบครัว และในเมื่อยังจำเป็นต้องใช้สังขารเพื่อการทำงาน ก็อย่าได้ละเลยหรือมองข้ามอาการเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ว่าเป็นเพียงการปวดเมื่อยปกติของคนสูงอายุ เพราะถ้าเราสามารถพบสาเหตุของปัญหาสุขภาพ และทำการรักษาได้ทันท่วงที ก็จะลดความเสี่ยงและความรุนแรงของการเจ็บป่วยค่ะรวมทั้งลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลลงได้อีกด้วย ให้เวลาใส่ใจดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ เพื่อพรุ่งนี้คุณจะได้เป็นผู้สูงวัยที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยความปรารถนาดีจากต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ